พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง เลขาธิการพรรคประชาชาตินะครับ
ครับสวัสดีครับคุณบรรจงครับ
สวัสดีครับท่านทวีฮะ หมายเลข 11 นะฮะ
ครับเอ๊ะตำรวจเขาไม่อยากปฏิรูปไหมฮะเขาไม่อยากปฏิรูปหรือเขากลัวอะไรครับ
ความยุติธรรมเนี่ยมันอาจจะเป็นนามธรรม
ครับ
แต่มันมีความสำคัญที่จะต้องทำให้สังคมอยู่ได้คราวนี้ตำรวจเนี่ยมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของกระบวนการยุติธรรม
ครับ
กระบวนการยุติธรรมก็จะมีตำรวจ อัยการ
ครับ
ศาลและราชทัณฑ์
ครับ
ตำรวจกลับมีปมด้อยที่สุดในสายตาของคสช.
ครับ
ครับ
นะเพราะการเขียนรัฐธรรมนูญการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยไปปฏิรูปตำรวจอย่างเดียว
ครับ
ไม่ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอื่นเลย
ครับ
ผมสรุปให้ฟังสั้นๆอย่างนี้ว่าในฐานะตำรวจชั้นผู้น้อยเวลาอยากจะแก้ปัญหาอยากจะเป็นตำรวจน้ำดี
ไอ้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยแต่ละพรรคเนี่ยจะแก้ยังไง ฟังเสียงตำรวจชั้นผู้น้อยเนี่ยนะคุณชัยพัฒน์สะท้อนมาเนี่ยประชาชาติมองไง
ในบรรดาคุณสมบัติของตำรวจเนี่ยภาวะที่สำคัญที่สุดคือภาวะผู้นำตำรวจเนี่ยจะต้องมีความแข็งแกร่งนะทางจิตใจและร่างกาย
ครับ ครับ
ถ้าเกิดผู้นำตำรวจเนี่ยที่มันไม่แข็งแกร่งเพราะระบบการแต่งตั้งถูกทำลายจริงๆระบบในกฎหมายมันพอดีอยู่แล้วแต่โดยเฉพาะในสมัยท่านพลเอกประยุทธ์เนี่ยพอท่านเข้ามาท่านยกเลิกการแต่งตั้งให้มาอยู่ในอำนาจของคนคนเดียว
ครับ
ผบ.คนเดียวแล้วก็ปล่อยไว้อย่างผมคิดว่าเรื่องนี้จุดเริ่มต้นก็ต้องดูที่ระบบแต่งตั้งและอีกงานหนึ่งวันนี้เราต้องถึงเวลานะครับ ถ้าพรรคประชาชาติเราหวังว่าเราเข้าร่วมรัฐบาลแล้วเราจะปฏิรูปตำรวจเนี่ยเราจะปฏิรูป5ส1สายตรวจ2สายสืบ3สอบสวน4สวัสดิการเงินเดือนตำรวจเนี่ยตำรวจที่ทำงานหนักที่สุดคือตำรวจโรงพักเขาต้องกลางคืนไปตรวจเนี่ยควรจะเงินเดือนเท่ากับผู้การ
การ ครับ ครับ
หย่อนกันไม่เยอะยุคนี้ตำรวจไม่เปลี่ยนแปลงเห็นพี่ชูวิทย์อยู่นั่นน่ะพี่ชูวิทย์ก็มาเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ
คือเรื่องสิทธิมนุษยชน
ครับ
เรื่องความโปร่งใส
ครับ
วันนี้ตำรวจต้องเป็นตำรวจของประชาชนน่ะ
ครับครับ
ครับ
อย่าเป็นตำรวจของ
ครับ
นักการเมืองอย่าเป็นตำรวจของผู้มีอำนาจนะครับ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวลองฟังดูหน่อยครับคำถามจากคุณชูวิทย์นะ
ปฏิรูปไปไม่มีประโยชน์หรอกคุณจะลดหรือจะ ยกเลิก ในเรื่องเกี่ยวกับตำรวจหรือนายพลตำรวจหรือการย้ายตำแหน่งหรือการเลื่อนตำแหน่งอย่างไร
คือในอดีตอาจจะใช่
ครับ
วันนี้เราทำโครงสร้างตำรวจเป็นโครงสร้างทหาร
ครับ
งานตำรวจกับงานทหารห่างกันสิ้นเชิงเลยทหารจะต้องสั่งตามคำสั่งให้ไปรบแต่ตำรวจจะต้องปฏิบัติ ไปเฉพาะตัวไปตรวจเจอแล้วรายงานขึ้นมาแล้วก็ต้องตัดสินใจบนกฎหมาย
ครับ
อันนี้คือความแตกต่างกันต้องทำงานใกล้ชิดกับประชาชนต้องทำให้ประชาชนรักพอเราไปเปลี่ยนโครงสร้างก็มีนายพลไล่ไปหมดเลยผมเป็น กรรมาธิการเนี่ยผมให้ตัดตำแหน่งผู้ช่วยผบ.ตร.ไปเพราะพวกตำแหน่งพวกนี้ทำงานน้อยสมมติว่ามีโรงเรียนเปิดเรียนเนี่ยตำรวจจราจรก็ต้องจูงเด็กข้ามโรงเรียนคนกลุ่มนี้กลับไม่ได้รับการเหลียวแล
ครับ ครับ
แม้ในแต่พรบอันนี้ก็ไม่ได้เหลียวแลก็ยังดีหน่อยก็อยากให้มีกฎเกณฑ์
ครับแล้วเรื่องโยกย้ายเรื่องตั้งกรรมการสอบ30 วันตำรวจผู้ใหญ่และมักจบลงด้วยการหายต่อมไปทั้งหมดเลยมีวิธีแก้ไงไหม
อิทธิพลผลประโยชน์ในองค์กรตำรวจไทยเนี่ยมันเป็นที่เลื่องลือถ้าไปเจอผู้นำที่เข้มแข็งใครทำผิดและลงโทษเนี่ยจะไม่มีเกิดขึ้น
ครับ เดี๋ยวพูดไปพูดมาวนกลับมาเรื่องเดิมหมดเลยนะ
ก็เป็นเรื่องคน <laughs> เรื่องคน
ถ้าท่านเป็นคนที่ต้องดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านจะแก้ปัญหาเรื่องตำรวจกลายเป็นผู้ร้ายซะเองเนี่ยยังไงฮะ
การที่ตำรวจเป็นโจรอันที่หนึ่งเนี่ยโทษระบบแต่งตั้งแล้วก็ระบบที่หัวส่ายทำให้หางกระดิกแล้วอีกอันหนึ่งเราต้องมาดูเรื่องเป้าประสงค์ของตำรวจให้ชัดเจนก่อนว่าการเกิดองค์กรตำรวจมีเป้าประสงค์อะไรเมื่อเราทำเป้าประสงค์ให้ชัดเราหนีไม่พ้นต้องทำให้ตำรวจเนี่ยอยู่ใกล้ชิดประชาชนแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยเป็นผู้ตรวจสอบตำรวจดีที่สุดวันนี้ตำรวจที่ปฏิรูปมันยังไม่ปฏิรูปต้องกระจายอำนาจนะครับอาจจะให้ผบ.และระดับผู้บัญชาการภาคเนี่ยถ้าศึกษาไม่มีจำเป็นก็ให้เหลือไปแค่ผู้การจังหวัดวันนี้งานตำรวจต้องให้จบที่จังหวัด
ครับ ครับครับ
นะครับ
เขาเอานักการเมืองออกจากพรบกลาโหมได้แล้วนะครับแล้วเราจะเอานักการเมืองออกจากตำรวจทำได้ไหม
วันนี้เรื่องที่น่าเป็นห่วงมีการทุจริตในกองทัพเนี่ยถ้าทหารทุจริตเนี่ยต้องไปส่งศาลทหารนะฮะพอมันเซ็นอนุมัติเนี่ยมันเป็นผบ.
ครับ อ่ะ
ทบ.เซ็นอนุมัติอย่าง GT 200น่ะแต่ตุลาการศาลทหารเป็นลูกน้องอ่ะ
ครับ ได้ ครับเดี๋ยว
มันจะตัดสินผบ.ได้ยังไง
ได้ฟังเสียงสะท้อนมุมมองของแต่ละท่านวันนี้ให้คุณผู้ชมได้ตัดสินใจดูนะครับว่าเข้าคูหาจะเลือกพรรคไหน